วันนี้พาทุกท่านมาที่ วัดเทพโมฬี มาไหว้หลวงพ่อโม้ ที่อำเภอเมือง กำแพงเพชรครับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่นับถือ ของ คนกำแพงเพชรและก็จังหวัดใกล้เคียง ที่นี่คือวัดเทพโมฬี อยู่ใจกลางเมืองกำแพงเพชรครับ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศภายใน ของวัดเทพโมฬีนะครับ หรือว่าวัดหลวงพ่อโม้ นี่คือบรรยากาศภายในที่ สามารถนำรถเข้ามาจอดด้านในได้นะครับ ปัจจุบัน วัดเทพโมฬีก็ อยู่ภายใต้การดูแล ครับของวัดเสด็จ ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลกันมากจากจุดนี้นะครับ ผมให้ชมทางเข้าในส่วนที่เป็น ถนนวันเวย์นะครับ ใจกลางเมืองกำแพงเพชร ครับ การเดินทางมาก็ ผ่านวงเวียนต้นโพมาไม่ไกลนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆมีความสงบครับ ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง วัดเทพโมฬี หลวงพ่อโม้ เมื่อ เราเดินจากด้านหน้าเข้ามาจะ มองเห็น องค์หลวงพ่อได้อย่างชัดเจนนะครับ อยู่ภายในวิหารขนาดใหญ่สูง ครับ ในเบื้องต้น เรื่องราวของการบูรณะที่นี่ วัดเทพโมฬี เคยเป็นพื้นที่ที่มีเศษซากของโบราณสถาน ซึ่งเดิมนั้นจะหลงเหลือเฉพาะพระเศียร ขององค์พระพุทธรูป โดยที่มีการบูรณะครั้งใหญ่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับโดยที่องค์พระพุทธรูปปัจจุบันนี้เป็น องค์พระพุทธรูปในสมัยรัตนโกสินทร์ แล้วก็เป็นการ โอบปูนครอบองค์พระพุทธรูปเดิม ที่สันนิษฐานว่าเป็นศิลปะในสมัย อยุธยาตอนต้นนะครับ นี่คือเรื่องราวเบื้องต้น ในส่วนของ องค์พระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่ภายในศาลาโล่งหลังนี้นะครับพระเทพโมฬีหรือหลวงพ่อโม้ ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับ ขัดสมาธิราบ ก็เป็นลักษณะก่ออิฐถือปูนขนาดหน้าตักกว้างสิบศอกหนึ่งคืบ ครับ สูงสิบสามศอกหนึ่งคืบ ครับให้ทุกท่านได้ ชมบารมีของหลวงพ่อโม้ จากมุมด้านหน้านี้นะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่เป็นที่เคารพ สักการะของชาวกำแพงเพชร ในส่วนของประวัติดั้งเดิมนะครับที่มีการสันนิษฐานว่าที่นี่ก็คือโบราณสถานนะที่น่าจะร่วมสมัยกับ เมืองประวัติศาสตร์กำแพงเพชร อยู่ด้านนอกกำแพงเมือง มาทางด้านทิศใต้นะครับ โดยที่ โบราณสถานแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้าง นานเป็นร้อยปีนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะเศษซากศิลาแลง โบราณสถานแห่งนี้ก็ถือว่าอยู่ในส่วนของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ครับ ด้วยความที่ เมืองมีการพัฒนาในเวลาต่อมานะครับ ในยุคสมัยนั้นที่นี่รกร้างแล้วก็ มีหญ้ามีต้นไม้ขึ้นรกครับ มีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆจะไม่มีใครกล้าเข้ามานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จึงมี การริเริ่มนะครับที่จะมีการบูรณะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรในสมัยนั้นครับนายกาดลักมณีนะครับ ก็ได้รวบรวม ข้าราชการผู้ใหญ่ต่างๆนะครับได้ ประสานงานหารือกับอัยการจังหวัดกำแพงเพชร แล้วได้ข้อมูลว่ามีองค์พระพุทธรูปอยู่ที่นี่ครับนี่คือประวัติเบื้องต้น สองห้าหนึ่งเก้า ที่มีการบูรณะนะครับ ในช่วงของการบูรณะนะครับได้มีการอาราธนาหลวงพ่อโง่นโสระโย วัดพระพุทธบาทเขารวกอำเภอตะพานหินพิจิตรครับ มาเป็นผู้ทำพิธี ในเรื่องของการปั้นองค์พระพุทธรูป ครับ ครอบองค์พระพุทธรูปเดิม แล้วก็ทำพิธีกรรมต่างๆแล้วก็ปรับปรุงบริเวณโดยรอบนะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆ ผมจะพาทุกท่านเดิน รอบองค์พระพุทธรูปเพื่อที่จะได้ชม แล้วก็รับบุญบารมี จากหลวงพ่อโม้ครับที่เมืองกำแพงเพชร ในปัจจุบันนะครับโดยรอบก็จะมี พระพุทธรูป จำนวนหลายสิบองค์นะครับ มี ปางไสยาสน์ ครับอยู่ด้านหลัง นี่คือพื้นที่ศาลา ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโม้ครับ ในแต่ละวันจะมีผู้คนผ่านมา ที่นี่นะครับ มากราบสักการะเวียนไหว้มากราบไหว้เพื่อขอพร แล้วก็แก้บนเมื่อประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนา อย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับเครื่องแก้บน นอกจากจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็แป้งข้าวหมาก ครับ ขนมจีนแล้วก็แป้งข้าวหมาก ท่านใดมีโอกาสมากำแพงเพชรก็ ค้นหาโลเคชั่นครับวัด เทพโมฬี หลวงพ่อโม้ครับ สำหรับคาถาบูชาหลวงพ่อเทพโมฬี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบนะครับ แล้วก็โอม กุกุพุทธวินโย มะบะ โถภควา จันทรบา ปัจเจกะเมพันเต ยัสสะยัสสะ โคตะโมอิริยะโยโสภควา ครับก็มี ทำเป็นหินอ่อนไว้ให้ท่านได้มา สวดคาถาบูชาหลวงพ่อโมลี ครับ นี่คือสถานที่ที่ นำมาชมวันนี้ ครับ ให้ทุกท่านได้ มา สักการะองค์หลวงพ่อโมลี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของเมืองกำแพงเพชร ขอหลวงพรขอหลวงพ่อได้ประทานพร ครับหลวงพ่อโม้ได้ประทานพร ให้พี่น้องทุกท่านที่รับชมคลิป ประสบแต่ความสุขความโชคดี วันนี้ ทุกคนได้มีโอกาสมาชื่นชมบารมี องค์หลวงพ่อโมลีหลวงพ่อโม้ ที่เมืองกำแพงเพชร ในส่วนของพื้นที่รอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆก็มี ความร่มรื่น มีบรรยากาศแห่งสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ครับ มีระฆัง ผมให้ท่านได้ชมบรรยากาศรอบๆไปด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมา ก็จะมีมุมนี้นะครับ สำหรับเสี่ยงเซียมซี เผื่อท่านที่ต้องการจะมา ทำบุญ มาไหว้พระนะครับ แล้วก็ เสี่ยงเซียมซีไปด้วยนะครับ ด้านหน้าศาลาครับ ก็จะมี เครื่องเซ่นไหว้ครับว่า ท่านที่ต้องการจะบูชาสังฆทานครับเพื่อเป็นมงคลชีวิตก็มี อยู่ด้านหน้า ครับอยู่มุมนี้นะครับ ด้านหน้าของ ศาลาหลวงพ่อโม้ มุมด้านในวัดก็มีต้นไม้ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา ครับมี ต้นศรีมหาโพธิ์ครับ มีต้นสาระ ครับอยู่ตรงทางเข้าครับเป็นสาระลังกา ผมให้เล่นชมใกล้ๆสักนิดหนึ่งครับ ตรงนี้คือต้นสาระลังกา ปัจจุบันวัดเทพโมฬีหรือว่าวัดหลวงพ่อโม้นี่นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับวัดเสด็จก็จะอยู่ภายใต้ การดูแลของวัดเสด็จนั่นเอง กิจกรรมต่างๆหรือพระที่จำวัดก็จะอยู่ที่วัดเสด็จครับ นี้เป็นต้นสาระที่อยู่ด้านหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ เรื่องราวของวัดเทพโมฬี หรือว่าวัดหลวงพ่อโม้ครับแล้วก็ได้มีโอกาสชม บารมีของ หลวงพ่อโม้ที่เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ ที่มีการ โอบปูนครอบส่วนที่เป็นองค์พระพุทธรูปเดิม ที่เป็นอยุธยาศิลปะอยุธยาตอนต้นครับ แล้วเราจะได้ ไปไหว้พระวัดต่างๆของเมืองกำแพงเพชรต่อไป